สวัสดีครับพี่น้อง มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว เขมราฐบ้านเรา ได้ล่ะเสี่ยออก สิมาพากันไปเลาะตลาดของป่าริมโขง แต่ว่ามาเบิ่งข้าวให้ผู้เฒ่าก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้านคุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย
เอาข้าวจักสองสอบนะ
สองสอบเนาะ โอเค
ข้าวงามๆ จักสองสอบเอาไปให้ผู้เฒ่า เพราะว่าสิกลับเมือลำแล้ว ก็เลยว่าซื้อข้าวไว้ผู้เฒ่ากินก่อน ก่อนสิไปตลาดของป่า
แม่น
ไปหาซื้อปลาแดก หาซื้อปลาแดก
หาซื้อปลาแดก
หางเครื่องนำเนาะ
จ้า ไปบ่ ไปบ่ ไปนำกันบ่ เพชรลำเพลิน เพชรลำเพลิน
โอ้ย
หมอลำเพลิน ให้พ่อ นี่บ่ ข้าวเขียวเขี้ยวงูนี่บ่
แม่น
สองกระสอบเอาไปไว้ผู้เฒ่า เพราะว่าสิได้ออกไปออกงานลำ สิบ่ได้กลับมาอีกโดนเติบ ก็เลยว่าซื้อข้าวไว้ผู้เฒ่าก่อน
ดีแท้
สองกระสอบนะพ่อเนาะ
ค่ะ
นี่ เอา ใบไม้ใหม่เลยงามๆ เลย
ครับผม 35 กิโลป่ะ
ตัวนี้เลย
แน่ค่ากล่องโฟมดิ
เออ ร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อย พี่น้องครับ ได้ข้าวสองกระสอบมาให้ผู้เฒ่าอะไรก็แล้วแล้ว
จ้า แวะมาเด้อค่ะ
ครับผม ร้านอยู่ไสวะติพี่น้อง หาลางเทื่อเพิ่นถามเนาะแม่เนาะ
นี่ ร้านดวง อยู่ ร้านธิดาพรเนี่ย ข้าวสารเนี่ย
หน้าตลาดสดเขมราฐ
ถูกต้องแล้วค่ะ
บ่แม่นหน้าดอก ข้างๆ แนมไปสิเห็นลานจอดรถอยู่นี่ ลานจอดรถตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสดเขมราฐ ร้าน
ธิดาพร
ธิดาพรการเกษตรนะครับพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมานี่ อยากมาซื้อข้าวน้ำซ้ำปลาอาหาร สินค้าต่างๆ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ อยู่นี่มีครบทุกอย่าง โอเคครับแม่ เดี๋ยวขออนุญาตไปตลาดก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มันๆ มันๆ
ร่ำรวย ร่ำรวย มันๆ เด้อ
มันๆ ครับผม
แม่ส่งกระแสจิตมาทันทีเลย
ขอบคุณครับ งานปากแซงเดือนกุมภาบ่ พวกผมมีงาน
โอเค เยี่ยม
แต่ว่าวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ว่างานปากแซงมีกี่
เขาจองแล้ว 9 วัน
นั่นแหละ มีมื้อใดมื้อหนึ่งอยู่ในหั่นละ เขาเจ้าจ้างแล้ว
โอ้
ครับผม โอเคครับแม่ ไป ขอบคุณครับ ไปเสี่ยอ้อ เข้าไปเลาะตลาดของป่าริมโขง ไปพี่น้องเฮาบาดนี่ จวดจวด นี่คือเขมราฐบ้านจารย์หรอยนะครับ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง ไป ไปเอาปลาแดกไปส่งให้เพิ่นก่อนบาดนี่ ไปเอาปลาแดกแล้วก็ไปเบิ่งของป่า ไปนำกันพี่น้องเฮา จวดจวด
ติดตามตอนต่อไป
โอ้ ก่อนสิแวะตลาดของป่าพี่น้อง พาเสี่ยออกมาเบิ่งน้ำโขง เป็นไง ลมดีวะ
แดดปีนอนเด้เนาะ
เนี่ย สุดยอดบ่
ครับ
คักเลยเสี่ยออก เพิ่นมักหลายน้ำโขงว่าซั่น บางทีเรือเขาเจ้ามาแล้ว แตดมาแล้ว มีฮอดงัวโขงได้เสี่ยออก เห็นว่าเขาเจ้าเลี้ยงงัวเต็มอยู่นี่
เออ
งัวโขง โอ้ครับ ตลาดของป่าตรงไปอีกหน่อยนึงประมาณ 200 เมตร แต่ว่าตอนนี้น้ำ เอ้า เรือบ่นั่น เอาเรือตัวนั้น บรรยากาศดีขนาดนี้ว่าพี่น้องเอ๋ย ธรรมชาติล้วนๆ ไป เดี๋ยวสิไปเอาคลิปสั้นจักหน่อยก่อน โอ้ ถ่ายรูปแล้วเว้ย
เซลฟี่ เซลฟี่
เซลฟี่เปล่า นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศสุดยอดเลย น้ำโขง ณ อำเภอเขมราฐ ว่างั้นเขาเจ้าจัดงานแข่งเรือ ประเพณีแข่งเรือยาวผ่านไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สุดลูกหูลูกตาเลย ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพี่น้องทาง สปป.ลาว ลงไปพุ้นก็สิไปทางโขงเจียมพุ้นละพี่น้อง ขึ้นมาทางเทิงนี่ก็เป็นมุกดาหาร ไปได้เสี่ย บรรยากาศโอเคบ่ ไปไสล่ะคน เสียแล้ว <laughs> ไป ใส่ละคน มาเด้อ มาเด้อ <laughs> พูดว่าจะไปถ่ายอยู่พุ้นบ่ จุดชมวิว บรรยากาศดีขนาดพุ้นนะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งของป่าริมโขงก่อนบาดนี้ พูดว่าจะไปถ่ายอยู่นั่นบ่ เทศบาลเขมราฐ
เทศบาลเขมราฐ
ไปไหนคักบ่ น้ำโขง น้ำหลายขนาดเลย
โอ้ย อากาศดี
อากาศดี อากาศดี ไป ไปเบิ่งของป่าพี่น้องครับ บาดนี้ จวดจวดจวดเฮาครับ เสี่ยออก พาเพิ่นมาเบิ่งน้ำโขงนะครับ ไปกันต่อเลย ไปดูของป่า อุ้ย มาฮอดแล้วครับ บาดนี้ตลาดของป่าแม่นหยังนี่ ปลาเคิงใหญ่ ปื๊ด ตัวใหญ่คักแท้ ปาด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  ปลาเคิงใหญ่ ปลาเคิงใหญ่พี่น้องพุ้นน่ะ ใหญ่กว่าคนว่าซั่น มีหยังแหน่บาดนี้ จิโปม สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาเสี่ยออก เจ้าไป <laughs> เบิ่งพระติ โอ้ มาเบิ่งของป่า ไปเบิ่งพระ เอาโลด เจ้าอยากได้ก็เจ้าไป
ครับ
อันนี้เลย เดี๋ยวข้อยสิพาพี่น้องเบิ่งของป่าก่อนพี่น้องนะครับ จิโปมยังอยู่เนาะ เสี่ยไก่เนาะ ป๊าด มีหยังแหน่พี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ จิโปม จิโปม แต่ว่ากะใกล้สิเบิดหน้ามันแล้วพี่น้อง แต่ว่าแพงกว่าเก่าแม่นบ่บัดนี้ มันบ่ถืกคือเก่าล่ะ แพงกว่าเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเบิดหน้ามันแล้ว แต่ว่าก็ยังมีอยู่ กะปู กะปู อุ้ย กะปู ปู กะปู บักหอย บักหอย หอยนา หอยนา หอยขี้กระต่าย อันนี้กะปูแบบขุดเอา อันนี้กะปู กะปูหยังเนาะแนวนี้เนาะ กะปูหินบ่ มีกะปูหิน มีกะปูขุดเอา มีหนังเค็ม หนังควาย หนังควาย นี่ ป๊าด จิโปมแม่ ตลาดเพิ่นก็บ่ทันได้หลายปานใด เพราะว่ามื้อนี้มีตลาดนัดวันจันทร์นะครับ เสี่ยออก อยากได้พระบ่เจ้า
บ่ เบิ่งนี่
โอ้ เบิ่งติ โอ้ มาของขลัง
ครับ
ไก่น้อย
ไก่น้อย
นี่ละของป่าก็สิประมาณนี้นะครับ มีจิโปม มีกะปู แต่ขอสะออนปลาเคิงไหม โตซ้ำเจ้าบ่ได้เสี่ยออก
โอ้ย ต้มกินเป็นหมู่บ้านเลย
ตัวบักใหญ่นี่ไหมพี่น้องไหมขูรูอยู่แม่ตั้งแต่หัวกับปาดพุ่นนะ โอ้ใหญ่แห้งพี่น้องนะครับ ปลาเคืองน้ำโขง ได้หยังบ่ ไปเบิ่งปลาแดก เบิ่งปลาแดกไปส่งให้เพิ่น เพราะว่ามื้อนี้ มันมีตลาดสดเพิ่นก็เลยบ่ทันได้อันนี้บันไดพี่น้องบ่ทันได้ของบ่ทันหลายบันได นะครับ สวัสดีสวีดาด ป๊าดน้องงัวสมองงัว มะขามป้อม อะไรก็คุณนาย <laughs> เล่นตลกอยู่ก็สวัสดไว้แถวว่าติ ปลาแดกไม่แย่ขัน เอาคือจังบ่มีซุ่มตัดหัวเขาเจ้าว่าตัวตัดหัวมันเข้าท่าเลยนี่บ่ อีหยังซั่นนี่ มีแต่มีหัว ห่วยเดี๋ยวสิโทรหาลุงก่อน ลุงเราว่าอยากได้แบบตัดหัว อันนี้ใส่ขี้พร้อมบ่ขี้โปมนี่เอาคือดีแท้ รุ่นใส่ขี้ก็มีพี่น้อง แม่แข้งแม่แข้งเสีย แม่แข้งนี่ไปตำเจียวได้นี่ แม่แข้งนะพี่น้องนะแม่แข้ง เขียดแห้งนี่ผู้ใดถามเขียดแห้งนี่เขียดแห้งนี่ เขียดอีโมแห้งผู้ใดถามหานี่ นี่เขียดอีโมแห้งแห้งหอมหอม โอ้จีโปมใส่ขี้ไว้ก็มี
มันสิมีเป็นบางหายโดนๆ
บ่ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อนเด้อปาดนี่ครับพี่น้องหนังกล้วยหนังกล้วย นี่ให้เสียออกไปจี้นี่ นี่แม่นวะ จัดตุ้มแล้วจะได้ตัวนี้แม่นวะ
แม่นแม่น
เออเอาเดี๋ยวจังว่ากัน เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อนจังสิมาซื้อแป๊บเดียวแป๊บเดียวยาย เพิ่นถามว่ากันมาฮอดตลาดของป่าเบิ่งให้มันทั่วได้เด้อว่าซั่นมีหยังแหน่ก็เลยพาเบิ่งก่อน นะครับ เทื่อเพิ่นอยากได้หยัง เทื่อเพิ่นอยากได้หยังให้เพิ่นสั่งมาโลดนะครับพอได้ส่งให้จิโปมใส่ขี้แล้วก็มี ของบ่ทันหลายปานใดเนาะมื้อนี้ตลาดนัดเนาะ ตลาดเขมราฐไหม โอ้ของบ่ค่อยมีเขาเจ้าเกี่ยวเขา คนก็เลยบ่ได้หาของป่าโอ้ครับครับครับบักหอยเดือนี่แม่คืองามแต่แม่พี่น้องครับบักหอยเดือหอยเดือ
งามงาม
ปาดตัว
พ่อ
ครับ
พ่อหอยแม่หอยลูกหอย
บอกหอยเดือคัดออกมาตัวนี้ใหญ่สุด แม่นบ่อันนี้ไซส์ XL อันนี้ไซส์ L อันนี้ไซส์ M
ไซส์ S
ไซส์ S ดิ แก้ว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  นี่แหละครับของปลาเฮาก็สิประมาณนี้ นะครับมีหอดบักบวบ เห็ดบด
บวบกับปลาไหน
ปลาคือกันน้ำเพิงก็มี เป็นจะได้มานั่งกินแขวอู้ยังนี่กบบ่นี่
กบแห้ง
กบแห้งปาดมาสวยแต่
แบบงามเลย
กบแห้งเสียออก นี่ของฝากของต้อนอย่างนี้เลยกบแห้งนี่ ผู้ใดมากินกบแห้งบางทีล่ะ แก้วแก้วแก้ว
แนวอยู่
มีกบแห้งด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากทานกบแห้ง มีนะจ๊ะมีนะจ๊ะมีบ่หลายพร้อมจำนวนจำกัดกบแห้งนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปไปพี่น้องเบิ่งผู้ใดอยากได้มื้ออื่นเช้าสีเมื่อให้พี่น้องสั่งมาเดี๋ยวสิเรียนมาเอาให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับกบแห้ง เขียด <coughs> คุณนายมาเบิ่งหมอลำเด้อว่าซั่นว่าเวลาพ้อกันนั่น งานปากแซง จ้า งานปากแซง คราวเดียว คราวเดียว ไปเบิ่งปลา <coughs> เบิ่งปลาแห้งให้ลุง ลุงแล้วว่าจะได้ปลาแห้ง กินข้าวกับหยังเนาะ ทางนั้นก็เป็นตาแซ่บแต่เนาะ มาเด้อ กินข้าวเด้อ ป่นอิหยังล่ะแม่ โอ้ ป่นกุ้ง เอา แซ่บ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 
ผู้ใดมาแต่เช้า
จ้า มาแต่เช้า มาเบิ่งแนวกินแนวอยาก <laughs> ปาด บักนัด นัดไผอะ มาแล้วพี่น้อง กินข้าวครับ บักนัด นัดไผดิ โอ้ นัดข่อยบ่ เออ เอา โอ้ บักไล่ย่ำ
ลำไย
เอาลำไยเรา ข่อยเว้าปีนท้อง ซิมมันก่อน จังมาก่อน นี่ ไปเบิ่งปลาแห้ง <laughs> บักลำไย กินข้าวกับหยังกันเลยดิ โอ้ยเนาะ คนพ่อหน้าพ่อตากินข้าวกับแจ่ว มันเป็นตาชั่งแท้ ครับผม ตัดผมเก่า ผมใหม่บ่ทันปลงอยู่ <laughs> ครับ ครับผม แม่นแล้วครับ มาเบิ่งปลาแห้งก่อน มีบ่เนี่ย โอ้ย ปลาแห้งพี่ ส่งพี่ปลาแห้ง ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ย ปลาแห้งไหม นี่บ่ ปลาแห้งมีอยู่ตัวนี่ มีอยู่ มีอยู่ คุณลุงแล้วว่าจะได้ปลาแห้งว่าซั่น นี่ดิ แบบปลาวงปลาหยังก็มี ปลาแห้ง ปลาน้ำโขง นั่น ปลาแห้งน้อย ปลาแห้งน้อย เอ้า มีอยู่ดอก เดี๋ยวสิโทรหาลุงแล้วก่อนนะครับ มีปลาแห้ง ปลาแดกตัดหัวมีไหมนี่ นี่ไง โอ้ ปลาหนังเนาะนะเนาะ เอา โอเค คันซั่นก็สิจบคลิปซะก่อนพี่น้อง ได้แล้ว ครบแล้วก็สิหาซื้อให้เพิ่น ตามเพิ่นสั่งมา อีหยังเฮ็ดหยังทั้งนั้น ข่อยไปหาร้องหาลำตัว โอ้ละเนาะ <laughs> หน้ากฐิน หน้ากฐิน โอเค คลิปนี้พาเสี่ยออกมาเลาะตลาดของป่าริมโขงเขมราฐ กะสิเอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับ สินค้าต่างๆ นานา ตามฤดูกาล ก็มีจิโปม มีกะปู มีหลายแนวอยู่นะครับ ปลาแห้งก็มี ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงนะครับ ผู้ใดสนอกสนใจหยังก็สั่งมา มื้ออื่นสิเมือเนาะ เสี่ยออกเนาะ
ครับ
เอา โอเค บ๊ายบาย ไปแล้วครับพี่น้อง จวดเลาะตลาดของป่าริมโขง